ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ไมโล 3 in 1
พี่แชมป์
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
วันนี้จะบอกว่าชิลจริงๆอ่ะคุณผู้ชม
แชมป์จัดไปบินไกลถึงอังกฤษกับวันประวัติศาสตร์นะครับที่นักเตะไทยที่เก่งที่สุด
ค่ะ
16 คนจะมาเก็บตัวที่อังกฤษ 2 ปีครึ่งแล้ววันนี้อังกฤษก็ต้อนรับพวกเขาแบบอังกฤษอังกฤษคุณผู้ชมครับเห็นแล้ว
ใช่แล้ว
ผมคิดถึงน้ำแข็งใสจริงๆครับขอน้ำแดงน้ำเขียวนิดนึงคุณผู้ชมฮะ
จริง สามารถราดกินได้เลย
วันนี้หิมะตกต้อนรับทางด้านเด็กไทยถ้าเกิดมองมาตรงนั้นนะครับน้องๆนักเรียนนะฮะก็ใส่สูทมาเตะบอลกันนะฮะ
แล้วก็ปาหิมะเล่นต่างหาก
แล้วก็ อันนี้ไม่ได้ขออนุญาตนะคุณผู้ชมฮะจะได้เข้าถึงความเป็นอังกฤษหน่อยนะฮะเข้าถึงความเป็นอังกฤษหน่อยนะฮะ เห็นกันไหมฮะโอ้เนี่ยเขาเล่นกันอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ยอด
โอ้ โหนี่ฮะ
หนาว
อันนี้ไม่ใช่เกลือนะคุณผู้ชมฮะอันนี้น้ำแข็งจริงๆอันนี้น้ำแข็งจริงๆนะคุณผู้ชมฮะ
เย็นมากแล้วพูดนี้เลยคุณผู้ชมดูหูพี่
แล้วก็ คุณผู้ชมฮะ
หูแดง
ฉะนั้นวันนี้ จะเป็นบททดสอบครับว่าการที่เราเป็นเทพที่ประเทศไทย
ค่ะ
เมื่อมาเจออากาศวัฒนธรรมและภาษาที่แตกต่างวันนี้จะเป็นวันแรกนะครับวันนี้ก็คือวันพุธนะฮะที่อังกฤษนะครับน้องๆมาถึงก็คือวันจันทร์
แบบนี้ ใช่แล้ว
เมื่อวานนี้ก็ไปจัดการเรื่องธนาคาร นะฮะ
เรื่องการใช้ของต่างๆที่แบบว่าต้องปรับตัวกันนิดนึงมีคนให้ความแนะนำ
ต้องบอกว่า King Power น่ารักจริงๆนะครับเพราะว่านอกจากจะให้เรียนฟรีอยู่ฟรีแล้วมีค่าขนมให้น้องๆด้วย
กับเด็กๆค่ะ ค่ะ ใช่แล้วทุกสัปดาห์
ก็ตอนนี้คือพูดง่ายๆครับ King Power ต้องการบอกว่าน้องๆไม่ต้องห่วงอะไรเลยขอแค่ตั้งใจเรียนตั้งใจเตะบอลพอเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูฮะซ้อมมื้อแรกที่อังกฤษ
ซ้อม ค่ะ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจัดไป
เอาล่ะได้เวลามันส์เพราะว่า2วันแรกนี่เป็นช่วงปรับตัวสร้างความคุ้นเคยกับเพื่อนใหม่โรงเรียนใหม่และในที่สุดจัดไป 16 จิ้งจอกสายพันธุ์สยามเดินทางมาซ้อมบอลนะครับที่ศูนย์ฝึกที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปเป็นครั้งแรกนี่ฮะ Welcome to Leicester City International Academy
Walking down the sidewalk, kicking my feet as I'm moving to the music, step to the beat. I woke up today, canceled all my plans, and I stepped right outside with my guitar in my hands, and the notes became alive as the sound caressed the air, and I kicked it up a notch as I strolled without a care, 'cause I'm going down the road to a brand
นี่ดูชุดนี่จัดเต็มแบบซุปเปอร์สตาร์ English Premier League เลย
Keeping it going, come on and clap your hands, and won't you sing along, and now let's take it up high. Give up.
และนี่ก็คือสถานที่ที่ทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ก็ซ้อมครับดูฮะดูโอ้โห
Alive, you gotta keep it turning.
แล้วก็นี่คือคุณพุชงนะครับหนุ่มไทยรูปหล่อรองเลขาสโมสรมาให้การต้อนรับและก็อธิบายอย่างละเอียดว่าศูนย์ฝึกแห่งนี้มีห้องอะไรบ้างห้องเล่นเวทห้องพยาบาล
Shout and say, hey, hey, I gotta go and on and keep on pushing up and I march and move along and good things all around now that I can see. And they said it wouldn't happen to me. Yeah, yeah, so take your hands, throw 'em up.
ห้องเก็บรองเท้าห้องแต่งตัวนะครับแล้วก็มีท่านรองประธานสโมสรคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภามาให้การต้อนรับด้วยตัวเองฮะ
From when you first see the sun until the stars show the light, oh, not a care.
โปรแกรมที่เราตั้งใจคุยกับจอห์นไว้แล้วว่า จะทำให้โปรแกรมนี้เป็นจุดกำเนิดของ การมาของเด็กไทยจริงๆ แล้วก็ ทำให้อนาคตเราเป็นรุ่นหนึ่งที่จะเป็นตัวอย่างให้เด็กๆในรุ่นหลังๆเนี่ยที่จะมาทำ กีฬาฟุตบอลในประเทศไทยให้ดีขึ้น ซึ่งเราจะเป็นกลุ่มแรกที่พัฒนาฟุตบอลไทยจริงๆ โดยหลักสูตรของอังกฤษแท้ๆเลย
Lift me up, I'm moving on, singing and dancing while I play my song. Yeah, I'm having a good time, keeping it going. Come on and clap your hands and won't you sing along? And now let's take it up high, high, high. Give our dreams their wings to fly. You gotta keep the fire and keep the fire burning.
คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
หลังจากที่น้องๆมาถึงวันจันทร์วันนี้คือวันพุธ
อืม
วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาจะได้เตะบอลนะฮะวันนี้
ได้ลงซ้อม
จะมาดูเขาเรียกว่าสวรรค์ของนักเตะที่นี่เพราะว่าอากาศที่นี่หนาวมาก
อืม
บางครั้งหิมะตกฉะนั้นที่นี่เลยสร้างโดมหรือว่าสนามซ้อมในร่ม
อ่า
น้องๆเหล่านี้จะได้ไปสัมผัสกับ สุดยอดสนาม
อ่าจะ
เป็นครั้งแรก
ได้ลองปรับตัวก่อนถ้าเกิดเตะสนามจริงคงหนาวมาก
หน้าตาแต่ละคนดูมั่นใจมากเป็นยังไงตึกรู้สึก
ดูเราแต่งตัว รู้สึกไงบ้าง
ในที่สุด มันคันไหม
คัน
มันหนาว
ทั้งคันทั้งหนาวเลย
มื้อแรกเขาเรียกกันอย่างงี้ซ้อมมื้อแรก ซ้อมมื้อแรกที่เลสเตอร์
สู้ไหม
สู้ไหมสู้
สู้
เอาซ้อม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  วันนี้ครับซ้อมกันในสนามหญ้าเทียมนะครับสนามนี้ต้องบอกว่าสุดยอดไฮเทคเพราะเป็นหญ้าเทียมที่นุ่มเหมือนหญ้าจริงๆนะครับนี่คือหญ้าเทียมที่ดีที่สุดเป็นระดับเดียวกับสนามซ้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทุกทีมสุดยอดของโลกก็ใช้หญ้าแบบนี้ฮะเวลาฝนตกหิมะลงเวลาที่ข้างนอกซ้อมไม่ได้ทีมชุดใหญ่ก็จะมาซ้อมกันในนี้แหละครับฉะนั้นมาดูลีลากันดิว่าเจ๋งสุดในไทยอ่ะเก่งขนาดไหน
Plans and I stepped right outside with my guitar in my hand.
นี่คือโค้ชของพวกเขาครับคุณรอดนี่บาเลนไทน์นะครับ
Picked it up a notch as I strolled without a care, 'cause I'm going down the road to a brand new
ช่วงแรกๆก็ปล่อยให้น้องๆโชว์ฟอร์มเต็มที่ครับ
Yeah, so lift me up, I'm moving on, singing and dancing while I play my song. Yeah, I'm having a good time, keeping it going. Come on and clap your hands and won't you sing along? And now let's take it up high, high, high.
Give our dreams their wings to fly. Gotta keep the fire, keep the fire burning, keep the hope alive. You gotta keep it turning. Feel the music from your head to your toes to your shoes. Kick 'em off and take a deep breath and shake off the blues. This is a brand new day that you can pave the way, because everything is possible. Shout and say, hey, hey, I gotta go on and keep it pushing up and I march and move along and good things all around now that I can see. And they said it wouldn't happen to me. Yeah, yeah. So take your hands, throw 'em up, you put 'em up high, clap it up and dance it out until you're ready to fly. Turn the music.
ไหนๆคันฮะคันอยากรู้ว่าโกที่เก่งที่สุดของไทยเป็นไงขอยิงจุดโทษใส่น้องๆขั้นเทพหน่อยดิแล้วต้องย้ำนะครับว่าน้องๆโกเนี่ยบอกว่าสภาพร่างกายยังไม่เต็มร้อยนี่ขนาดยังไม่เต็มร้อยนะฮะ10 ลูกนี่เซฟได้ครึ่งนึงอ่ะโอ้โหและที่นี่ครับสิ่งที่เขาให้ความสำคัญพอๆกับฝีมือก็คือ attitude ไม่ใช่ตูดหรือบั้นท้ายนะครับ attitude ก็คือทัศนคติครับซึ่งย้ำว่าเรื่องของน้ำใจนักกีฬาสำคัญจริงๆฉะนั้นทุกครั้งที่ซ้อมเสร็จทุกคนก็ต้องมาจับมือกันนะครับจับมือกับผู้เล่นขอโทษว่าในเกมเล่นแรงไปขอโทษขอบคุณแล้วก็ต้องมาจับมือกับโค้ชเกมจบทุกอย่างต้องจบชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป
พี่แชมป์จะบอกว่าเด็กแต่ละคนน่ะ
ครับ
สุดยอดมากวันนี้เล่นเต็มที่มากขนาดซ้อมวันแรกนะพูดนิดนึงว่าอากาศที่หนาวเย็นแต่ละคนหายใจแบบ
วันนี้สำหรับเราแค่มายืนเฉยๆยังสั่นเลยนี่ผมใส่เสื้ออยู่คุณผู้ชมฮะ
<gasps> ติดขัด หนาว ค่ะ
ใส่อยู่5ข้างในนี่มีอยู่ 5นะมี
อยู่ตั้งห้าถูกต้อง
4มีแจ็คเก็ตหนังแล้วก็มีผ้าพันคอเนี่ยยังสั่นเลยแต่น้องๆนี่ใส่แค่กางเกงขาสั้นเสื้อบอลลงไปนี่
หนาว ใช
ต้องบอกว่าสปิริตสุดยอดมากนะครับแล้วก็ณที่นี้คือสนามซ้อมในร่มซึ่งกล้องหันไปดูข้างหลังนิดนึงนะฮะเขาเขียนปรัชญาเอาไว้นะครับว่า
่
Champions are made when no one is watching หรือว่า
ค่ะ
ผู้ชนะจะถูกสร้างตอนที่ไม่มีใครเห็นเท่ากับว่าอะไรฮะ ผู้ชนะ ต้องเป็นคนที่ซ้อมไง
ใช่ต้องขยันซ้อม
เขาบอกว่าการเป็นผู้ชนะเนี่ยต้องทำงานอย่างหนัก
อืม
ตอนที่ไม่มีใครเห็น
ถูกต้อง
ความสำเร็จของนักฟุตบอลไม่ได้เกิดขึ้นตอนคุณไปเตะที่สนามแล้วมีคน3 4 5 หมื่นตะโกนชื่อคุณแต่มันสร้างที่นี่ฮะ
เลย ใช
แล้ววัน่นี้
การที่ซ้อมหนัก
ทางด้านของโค้ชทางด้านของแมงมองมาบอกว่าโอ้โหเด็กไทยนี่สุดยอดมากแล้วเขาบอกคนไทยเนี่ยหมกมุ่น
ค่ะ อืม
กับความสูงเยอะเกินไปเขาบอกเด็กไทยตัวแล้วเขาบอกจริงๆเนี่ยตัวเล็กเนี่ยไม่ใช่กุญแจสู่ชัยชนะ
อ๋ อ ค่ะ
แต่กุญแจสู่ความชัยชนะก็คือ strength และ balance
เออ อืม
ส่วนสูงมันสร้างไม่ได้
ใช
คือถ้าเกิดมาแม่ให้170เนี่ยมันจะ 190 ก็ไม่ได้แต่เราสามารถเสริมว่าเราแข็งแกร่งฐานเราแน่นและ balance เราดีจากการขยันซ้อม่ได้นะฮะ
่ ก็ได้เท่านั้นน่ะเออ แข็งแรง ใช อืมส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมเด็ก16คนที่รอคอยที่จะไปสนามนี่เลย เลสเตอร์อ่า
คุณผู้ชมฮะใช่เขามาซ้อมกันแต่สวรรค์ของพวกเขาคือสนามซึ่งทีมชุดใหญ่ใช้แข่งเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไป
ค่ะ
King Power Stadium แล้วก็สวรรค์ของนักช็อปทุกคนนะครับ
ใช่แล้ว
ทุกสโมสรจะต้องมี เมกะสโตร์หรือว่าร้านขายของที่ระทึก
อา ค่ะที่ระลึกที่จะ
ที่ระลึกและก็ระทึกด้วย
ลิ้นหนูก็พันกันเลย
ถูกต้องคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้า เดี๋ยวจะพาไปชิลกันต่อในแชมป์จัดไป
จัดไป